จานนี้เป็น pork chop ของมัมมี่เอ pork chop มีน้ำจิ้มด้วยนะ จานนี้เป็น pork chop ของมัมมี่เอ มีสลัดให้ด้วยนะ จานนี้เป็นสเต็กไก่นะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาท สเต็กปลาของป๊าป๊า สเต็กปลาจานละ เจ็ดสิบเก้า บาท pork chop แปดสิบเก้า เราจะมาทานสเต็กปลากันนะคะ โอ้โหมันร้อนมากเลยนะป๊า เดี๋ยวให้พี่เขาเก็บก่อนเดี๋ยวนั่งโต๊ะนี้
เค เอฟ ซี ใช่ไหม
นั่งนี่ไหมเราจะนั่งข้างป๊านั่งนี่ก็ได้เนี่ยตอนนี้นะคะเราก็จะมาทานสเต็กที่ร้าน My Dear นะคะ อยู่ทางไปราชภัฏตรงข้ามร้านส้มตำต่วงค่ะ ร้าน My Dear ตรงนี้นะคะ เป็นเจ้าของสาขาเดียวกันกับสเต็กเด็กแนวที่ตลาดยูเทิร์น เมนูสเต็กก็จะมีสเต็กไก่ สันคอหมู
แต่
สเต็กเนื้อโคขุน ข้าวหน้าหมูเกาหลีเจะหมิงลองทานไหม ราคาไม่แพงนะป๊าป๊าอยู่ที่ สามสิบเก้า บาท สลัดรวมก็มีอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาท จะมีเฟรนช์ฟรายชีสบอลอะไรอย่างเงี้ย พวกหอมทอดนักเก็ตอะไรอย่างเงี้ยทานเล่นด้วยนะ มีเบอร์เกอร์ด้วยอ่ะ
เบอร์เกอร์หนูชอบ
เออ เบอร์เกอร์ซุปเปอร์เบอร์เกอร์ไก่ชีสอะไรอย่างเงี้ย
เบอร์เกอร์หนูชอบ หนูชอบเบอร์เกอร์
พวกชาเขียวกาแฟอะไรอย่างเงี้ยมีหมดนะ น้ำแดงมะนาวโซดาอะไรอย่างเงี้ยป๊าป๊ามีหมดเลย แล้วก็มีขนมปังปิ้งด้วย มีนมสดด้วยอยู่นี่ ร้านเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สามทุ่ม อันนี้ดอกอะไรคะ
ดอกไม้
<laughs> ดอกไม้ จบ
ดอก
สวัสดีค่ะพี่คนสวยพูดด้วย
สวัสดีค่ะ มามิทำไมเขาต้องทำไมเขาถึงได้ย้ายมาที่นี่
เขาเปิดสองสาขาไงลูก แฟนเขาคุมอยู่ที่สเต็กเด็กแนวตรงตลาดยูเทิร์นจำได้ไหมคะ แล้วก็พี่คนสวยอยู่ที่นี่พี่เดียอยู่ที่ร้าน My Dear นะปะเนาะเนี่ยกาแฟก็มีลาเต้อเมริกาโน่คาปูชิโน่เอสเปรสโซ่มอคค่าราคา สี่สิบห้า บาทเอง ราคาเท่ากับท้องตลาดทั่วไป อีกอย่างหนึ่งนะป๊าป๊าที่ร้าน My Dear ร้านนี้นะ เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง
มามีคะหนูอยากกินเบอร์เกอร์
โอ้ เดี๋ยวค่อยสั่ง โอเคไหมคะ ข้าวหน้าหมูเกาหลีสามสิบเก้าบาทเองนะ แล้วก็ป๊าป๊าเอาอะไร pork chop ไหมห่วงจะกิน pork chop ป๊าจะเอาสเต็กปลาหรือ pork chop ป๊าเอาปลาเนาะ
สวยมาก มามี หนูเห็นผี
เหรอ ถ่ายรูปตรงนี้หรือยังอ่ะโบหยิบเลย ชิคเก้นสติ๊กค่ะ ท่าทางจะอร่อยมากเนี่ย ชอบไหมน้องจิโบชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
เก่งมากเลย จิ้มแจ่วเหรอคะ <laughs> จังเลย
ร้อน
จานนี้เป็น ชิคเก้นสติ๊ก นะคะ เป็นออเดิร์ฟสำหรับเด็กๆ จานนี้ สี่สิบเก้าบาท ระวังหยดนะลูก
แล้วเราสั่งอะไรไปบ้าง
เราสั่งสเต็กไก่ให้เด็กๆหนึ่งที่ ของมามี่เป็น pork chop ของป๊าป๊าเป็นสเต็กปลาดอลลี่
วันนี้ก่อนเนาะ
จิ้มมายองเนสได้นะน้องจิโบเห็นไหมโบเขากินอร่อยเลย <laughs> ไม่มีฟันหน้า
แต่หนูมีฟันหน้าแล้ว
อืมว้าว จานนี้เป็น pork chop ของมัมมี่เอง pork chop มีสลัดให้ด้วยนะ
กินด้วยนะ
ได้ค่ะ น้องจิโบขอซอสมะเขือเทศหน่อยลูก
เอามะเขือเทศให้แบบนี้หน่อย
เอาให้หมามีหน่อยระวังนะ ขอบคุณนะคะ เสียง
ถ้าอันนี้หมดมามีให้หนูได้ไหม
ได้ค่ะ
ถ้าหนูยังไม่ได้กิน
อืม
ขอกินด้วยนะ
ฟินมากเลยน้องโบลองชิมไหมน้องหมิงลองไหมเดี๋ยวก่อนนะ
ใส่ในน้ำจิ้มแบบนี้ ผสมกันเลย
ค่ะอร่อยมาก
ขอด้วย
อืมอร่อย จานนี้เป็นสเต็กไก่นะคะ ราคา สี่สิบเก้าบาท สั่งให้เด็กๆได้ใส่ลงไปเลยลูก
เขย่าสิลูก
เพิ่มเดี๋ยวค่อยใส่เพิ่ม
พอแล้ว กินเลย
ปะ
ลองกินซิโบอร่อยไหม
เรามีซ่อมแล้วนะเอาไว้ตัด
อ่ะชิมเลย ชิมเลย
อืม
จะมีข้อขอเฟรนช์ฟรายหน่อย
ขออะไรคะ ได้เลย อารมณ์ดีได้กิน <laughs> อร่อยเนาะลูกเนาะ
อือฮึ
ไม่รู้แล้วต่อไปต้องสั่งสเต็กไก่ให้หนู เคี้ยวง่ายอะปะ
อืม
ตัดยังง่ายเลยอะ
อ่ะจิ้มกินเลย
จิ้มกินเลยค่ะ อร่อยไหมลูก
อร่อยมากเลย
น้องจีโบอร่อยไหมคะ
มาไหม
ค่ะมาแล้วสเต็กปลาของป๊าป๊า ค่ะ
ว่าเหลืออะไรอีกไหมหมดแล้วเหรอ
เอ่อหมดแล้วเหลือแต่สั่งเพิ่มเป็นถ้าเกิดลูกทานเสร็จจะเป็นขนมปังปิ้ง
เย้
ขอขนมปังปิ้งนะ หนูชอบขนมปัง
ได้ค่ะ ทานให้หมดก่อนนะคะ โอเคไหมคะ
โอ้คุณไฟใคร
ไม่เป็นไรค่ะ ให้หล่นไม่เป็นไร จานนี้เป็นสเต็กปลานะคะ สเต็กปลาจานละ เจ็ดสิบเก้าบาท pork chop แปดสิบเก้า ว้าวว้าวเราจะมาทานสเต็กปลากันนะคะ ว้าวโหร้อนมากเลยนะป๊าจะมาทานสเต็กปลากันนะคะ
ร้อนนะระวัง
เหนื่อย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 
อืม
เป็นอะไรวะ
ร้อนมากค่ะ อืม
อร่อยไหม ร้อน มันนี้เป็นไรจังเลย
ข้างอ่ะ
เหม่ง
อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ อยากกินแล้ว อืม ช็อกโกแลตยั่วๆเลยจ้า อืม อร่อยไหมคะ
อืม
มายิ้มเลย ระวังเปื้อนเสื้อ
กินไปด้วยเต้นไปด้วย
อร่อย มันกรอบของเขา กรอบหวานอะอร่อยมาก ขนมปังปิ้งต้องกินอย่างเงี้ย